สวัสดีครับ ผมเบนซินครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นนำแผ่นเก่าไปแลกแผ่นใหม่เป็นยังไง ก็คือเราเอาแผ่นเก่าเรานะครับผมส่งไปที่ทางเบฟแล้วก็เพิ่มตังค์อีกเพียงแค่ ห้าร้อย บาท ได้ทั้ง grip tape แล้วก็ได้ทั้งแผ่น ย้ำนะครับ เพียงแค่ ห้าร้อย บาทครับผม หรือว่าจะเป็นแบบว่าเราถ่ายรูปแผ่นเก่าไปให้เขาดูนะฮะผมก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นแผ่นหักแผ่นเก่าแบบนี้นะครับผมถ้าแบบอ่าไม่สะดวกส่งก็สามารถถ่ายรูปให้ทางอ่าแบรนด์เบฟดูได้เลยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นเลือกได้แค่ไซส์เดียวนะครับผมก็คือไซส์ แปดจุดห้า นะครับผมนี่พร้อม grip tape นะครับ ลายสวยๆเลยครับผม ถ้าหากสนใจนะครับผมทักไปได้ที่เพจ Brave S S S นะครับผมหรือจะเป็น Brave นะครับที่ผมแนะนำผมอยากจะบอกว่าแผ่น แปดจุดห้า นี้เล่นโคตรติดตีนครับผมแล้วก็เหยียบได้แบบเต็มตีนมาก ผมนี่ลองเล่นมาแล้วนะครับผมรู้สึกว่า move on ไม่ได้จากไซส์นี้นะครับผมปกติผมเล่น แปด แปดจุดสองห้า ไม่เคยเล่น แปดจุดห้า พอมาเล่น แปดจุดห้า ปุ๊บโอ้โห ชอบติดตีนมากๆเลยครับผมตอนนี้ก็อยากเล่นแต่ไซส์ แปดจุดห้า ผมอยากให้ทุกคนลองเล่นครับผมสนใจก็ทักได้ที่เพจครับผม